สวัสดีค่ะทุกคน กลับมาพบกันอีกครั้งกับ Fabledom EP ที่ 2 แล้ว อาณาจักรของเจ้าหญิงซันนี่จะเป็นยังไงนั้น มาลองฟัง spoil กันหน่อยดีกว่า จะเข้าขั้นสู่วิกฤตเลี้ยงดูคนไม่พอฮะ เมืองเราจะล่มจมไหมเนี่ย สนใจแล้วละสิทาแต่ก่อนจะไปรับชมนั้น อย่าลืมช่วยกันกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับซันนี่ด้วยนะคะ หรือจะคอมเมนต์มาคุยกันสักนิดสักหน่อยก็ยังดีนะ ไปรับชมกันเลยดีกว่า เข้าสู่ปีที่ 2 แล้ว เร็วเฟอร์ บ้านตรงนี้สร้างได้แค่2หลัง รับมาเพิ่มเลยค่ะ ต้องการคนงานเพิ่มค่ะ บ้านดูสวยงามนะเนี่ย ตรงนี้ค่ะต้นก้อนหินแค่ก้อนเดียว เหมือนงานขุดเจาะของเรา สองคนไม่ไหวอย่างนั้นหรือ เราควรสร้างมาลงก้อนหินตรงนี้เพิ่มดีนะ ตรงนี้ก็แบบ small stone นะคะ แต่ที่แน่ๆคืออาหารจะไม่พอแล้วนะคะ ก็ สร้างฟาร์มตรงนี้เพิ่มไหม เราต้องสร้างฟาร์มเพิ่มแล้วนะคะ ตอนนี้นะ จริงๆอยากจะทำ บ้านน้ำร่องไว้ตรงนี้ เราจะได้แบบว่าไม่หลงลืมว่านี่คือแนวถนนของเรา ทำเป็นน้ำร่องไว้ดีกว่าแบบนี้ แล้วก็เดี๋ยวสร้าง โอ้ มันไม่พอ จะสร้างฟาร์มตรงนี้นะคะ แต่ว่าพื้นที่ไม่พอค่ะ ก็งั้นตรงนี้คืออะไรอ่ะ มันสำรวจไม่ได้อ่ะ เอาไงดีอ่ะ มันต้องสร้างฟาร์มเพิ่มอ่ะ แย่แล้ว อันนี้คือวงบ้านละล่ะ แต่ว่าฟาร์ม เอาไปลงไหนดีเนี่ย ช้ากว่านี้แย่แน่ๆ ลงทางนี้แล้วก็ลงมุมนี้ไหม อันนี้คือทางตัดทางไปเลย อ่ะ แล้วก็ ตัดทางตรงนี้ไหม แยกยาวๆไป แล้วก็เดี๋ยวลงฟาร์มข้าว เนี่ยลงฟาร์มข้าวยาวๆ <laughs> อันนี้ก็ยังสร้างไม่เสร็จเพราะอะไรขาดก้อนหิน โอ้ยหัวจะปวด เดี๋ยวต้องสร้างโรงแรมปึ้งไว้แถวๆนี้ด้วย นี่ก็ต้องใช้ก้อนหินอีกเหมือนกัน เอ้ย อาหารจะไม่พอ อาหารจะไม่พอแล้ว จะเข้าขั้นสู่วิกฤตเลี้ยงดูคนไม่พอฮะ มีคนว่างงานอยู่ตั้ง5คน งั้นเดี๋ยวเราจะไม่รับคนชั่วคราวอะค่ะ รีบสร้างอันนี้เฮ้อะ ขอลองอันเดียวนี่ก้อนหินอันเดียวนี้ แล้วค่อยมาสร้างอันนี้ต่อ เมืองเราจะล่มจมไหมเนี่ย เงินมีเยอะแยะนะ <laughs> แต่ทำอะไรไม่ได้เลย อันนี้บ้านยังไม่มีคนอาศัยอยู่1หลัง รีบเร่งเฮ้ย อันนี้คือขนของไหม อันนี้เจ๊แกขนของมาลงตรงนี้ใช่ไหมเจ๊ เจ๊ขนของจะมาสร้างฟาร์มใช่ไหมเจ๊ ใช่ไหม เอ้ย ใช่จริงด้วย โอ้ยเก่งมากเลยเจ๊ กำลังเฝ้ารอเลย เจ๊ก็บอกกำลังรีบเร่งอยู่ รีบเร่ง แล้วก็รีบเอาคนใส่เข้ามาเลยนะคะ ต้อนรับครับ ต้อนรับครับ อาหารถึงจะอาหารไม่พอก็ยังต้อนรับอยู่ <laughs> เพราะว่าต้องการคนงานแล้วตอนนี้ พื้นที่หลายๆอย่างก็ สำเร็จลุล่วงนะคะ อันนี้ก็ต้องการคนงานเพิ่ม1คน กระจายของกินนะคะ เอาละปลูกผักทำนากันใหญ่เลย เจ๊ โอ้โห เจ๊กระโปรงสีชมพูเลย เอาหัวโมงโมงจุ่มจุ่มดินไปอะ <laughs> น่ารักอะดูดิ ดูท่าหว่านเมล็ดเขานะคะ น่ารักเชียว นี่คือซูมไม่ได้แล้วค่ะ ซูมได้แค่นี้ค่ะ อะไรอะ เขาบอกว่า ให้เราปลูกผักเนี่ย ภายใน 30 วัน 80 ต้น ทำได้ไหม ลองดูสิ ไม่ได้ก็แค่เสีย nobility หรือจ่าย 50 เหรียญทอง เพื่อเอา nobility 5 50 เหรียญทองเอง ปึ๊บ นี่อะไรอ่ะ มีของขวัญ เอาอาหารมาให้ โอ้โห จะแมวเลย ไม่ก็ยังไม่พออยู่ดีนะคะ ตรงนี้คนงานเราไม่พอหรอ นี่ไง คนงานขาดไปคนนึงนะคะ ทีนี้ก็คงจะต้องสร้างบ้านเพิ่ม1หลัง เพื่ออะไร เพื่อความสวยงามค่ะ ตรงนี้มันจะได้ไม่แหว่ง เอ๊ะ อันนี้เราลืมเคลียร์พื้นที่อย่างนั้นหรอ ลืมจัดให้มันเป็น pattern แบบสวยงามตามท้องเรื่องที่เรา manage อยู่ในหัว รับมาก่อน1คน แล้วก็เมืองก็เต็มอะ มีความรู้สึกว่าไม้นี่ช้าเหลือเกินนะคะ เดี๋ยวทำโรงตัดไม้นี่เพิ่มสัก1โรงนะคะ บ้านแถบนี้จำเป็นจะต้องมีโรงเตี๊ยมโรงแรม เพื่อที่จะให้ทุกคนจะได้มีความสุขนะคะ ตอนนี้เมืองความสุข Happiness เหลือแค่ 66% เอ้า นี่ไงมี Hero Quarter มุมวางฮีโร่เหรอ ไว้ไหนดีแล้วเราเนี่ย เอาไว้ตรงนี้เลยนะ นี่ไง อาหารเราไม่พอใช่ป่ะ แล้วก็ทำเรือท่าเรือให้มันตกปลา แต่ว่าทำไมมันวางบ่ได้อะ วางบ่ได้เพราะว่าพื้นที่เล็กไปแน่เลย มันก็ติดแม่น้ำไม่ใช่เหรอ อาฮะ ขยายดินแดนก่อนนะ ให้เขาตกปลาได้ ขยายดินแดนเพื่ออะไรตกปลา มีตังเยอะไง ทำอะไรก็ได้ <laughs> พื้นที่ตรงแถวนี้ อุ้ยนี่ไง อันนี้คือ iron โอ้โห พื้นที่ iron ไกลมาก แสดงว่าซันนี่ต้องมาทำโซนบ้านแถวๆนี้เพื่อขุด iron ตรงนี้ ไม่งั้นคนงานอยู่ไกลเกิน ก็ต้องซื้ออีก2แผ่น ก็รอเงินนะคะ รอเงิน ตอนนี้มันก็ปีที่2แล้ว เขาให้เราสร้างพื้นที่ปลูก pumpkin beet ก็น่าสนใจนะ เพราะว่าอาหารเรามันไม่พออยู่อะ โอเครับนะคะ quest นี้ เดี๋ยวเราจะมาขยายพื้นที่โซนตรงนี้ เนี่ยพื้นที่นี้เลย200 แล้วก็ทำทางมาเลยนะ ทำทางยิงตรงมาเลย เลียบแม่น้ำมาเลยนะคะ แบบนี้ แล้วก็ สร้างโซนบ้านตรงนี้เลย โอ้โห ตังจาก 700-800 ทำถนนยาวไปดีไหม นี่เลย ทำฟาร์มมันตรงนี้แหละ ไม่รับก่อนนะคะตอนนี้ เราจะต้องสร้างพัมคิน8ช่อง บีท8ช่อง แครอท8แล้วยังมีกาดอีก8นี่ ต้องทำบ้านคนไว้แถวนี้ แบบ นี้แล้วก็เดี๋ยว
Level up and even equip new items.
ที่ตัดไม้ แล้วก็บ้านคนโอเค
Oh, go on, try giving
ไม้ไม่พอแน่นอนตอนนี้ ก้อนหินด้วย ต้องมีที่ขุดหินเพิ่ม หมุนไม่ได้เว้ย หมุนเอาแค่มุมนี้ละ ยังไม่รับคนนะคะ เมืองเรายังไม่รับคนค่ะ คุณฮีโร่ตรงนี้มาสำรวจอันนี้ได้ไหมคะ โอ้ย คนมาเรื่อยๆเลย แต่ว่าเราไม่พร้อมรับคนเลย ฮีโร่เราอยู่ไหนเนี่ย ฮีโร่ครับ คุณฮีโร่อยู่ไหนแล้ว นี่ไง คุณฮีโร่มานี่เลย มานี่เลย สำรวจนี่หน่อยครับ นี่ครับ คุณฮีโร่สำรวจเลยค่ะ เขาบอกว่า ให้เราทำฐานหิน 20 ก้อนกับ แผ่นไม้ 15 แผ่น ภายใน 30 วัน ทำได้ไหม ไม่รู้ลอง แต่ว่าเราต้องสร้างที่ตัดไม้เพิ่ม โอ้ ฮีโร่เราไม่ไหวอย่างนั้นเหรอ เกิดอะไรขึ้นคะ โอ้ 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 เรียบร้อย ตุยลิเย่อาริกาโตโกไซมัสึ ฮีโร่เป็นลมล้มพับอะ เสียเงิน 60 โอ้ย เข้าฤดูหนาวปีที่2แล้วนะทุกคน แต่ว่า ความน่ากลัวของซันนี่ตอนนี้คือชาวเมืองอาหารไม่น่าพอกินนะ เราต้องสร้างโรงสีให้เขาแล้วนะคะ สร้างโรงสีแล้วก็อาจจะต้องตกปลาเพิ่ม เราจะได้มีปลา แล้วก็สร้างที่เก็บอาหารไว้ด้วยนะคะ จะได้จัดกระจายอาหารได้ โอเค เราเริ่มสร้างเบเกอรี่ได้ด้วยนะคะ คุณฮีโร่จัดการมัน เร็วเข้า คุณจะต้องจัดการมัน สู้เขา มันมีแค่3ตัวเอง ฟาด อ้าว คุณฮีโร่ฟาดเขา ฟาด ฮีโร่สู้เขา สู้เขา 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 เอ้ย อย่าบอกว่าชนะ <laughs> ชนะแล้ว ว้าว คุณฮีโร่ชนะนะคะ รอบนี้ เขาบอกว่า quest ให้เราส่ง message นะคะ ไป เมืองข้างๆอ่ะ อันนี้ 25 บาท ส่งไปสิ อ่ะ ส่ง message ส่ง message แล้ว โอเค ทีนี้ก็ให้รอ message นะคะ สร้างบ้านกันหน่อยเนาะ เอ้ย ใจเย็นๆนะ ตอนนี้เราสร้างบ้านไม่ทัน คุณลูกบ้านทั้งหลาย เฮ้ย เรียบร้อย นี้ก็จะมา เปลี่ยนแปลงโซนนี้เหมือนเดิม เน้นการปลูกต้นไม้ ไม่เน้นสวยงาม เน้นใช้งาน เดี๋ยวเราควรจะ ปลูกข้าวตรงนี้ แล้วก็ ปลูกข้าวแล้วก็ทำโรงสีเป็นโซนบ้านแถวนี้ด้วยนะคะ ต้องแบ่งโซนแบบ เยอะมาก เขาส่ง message กลับมาแล้ววินนิเฟลเขาต้องการถ่านหิน10อัน ให้เขาไปก็ได้นะ โอเค ให้ก็ถ่านหินเข้าไป10อันแล้ว แสดงว่าเราต้องทำเพิ่ม <laughs> ไม่พอแน่นอน อยากจะทำฟาร์มเพิ่มตรงนี้ ให้เป็นฟาร์มข้าว เราจะได้ทำโรงงานเบเกอรี่นะคะ นี้ให้เราสร้างขนมปัง15ชิ้นภายใน30วัน ยังไม่รับดีกว่าอันนี้นะ อุ้ยลืม quest สร้างบ้านเลย แย่แล้ว โดนหัก nobility 10 เอาเป็นว่าเราพักไว้ก่อนแต่เพียงเท่านี้ดีกว่าเนาะ เดี๋ยวเราค่อยมาต่อกันใหม่ ว่าเมืองเราจะรอดหรือเปล่า ถ้าเกิดผิดพลาดตรงไหนก็ขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะคะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบาย